คุณเคยรู้จักทฤษฎีหนึ่งในสิบสี่ล้านวิธีไหมครับ การเอาชนะธานอส มันมาจากฉากที่ดร.สเตรนจ์พูดคุยกับไอรอนแมนในหนังเรื่อง Avenger Infinity War วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบลิเวอร์พูลเป็นเหมือนดังเหล่า Avenger ที่กำลังฟาดฟันกับราชันชุดขาวที่เป็นหนึ่งธานอสเช่นเดียวกันกับวันเสาร์ที่สนามปาร์คเดอแปลงนะครับ มันอาจจะเป็นครั้งเดียวในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้วในนัดชิงยูฟ่ายูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบัน วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ที่สนามปาร์คเดอแพลงส์ประเทศฝรั่งเศส โดยเกมนั้นหงแดงเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยรูปเกมค่อนข้างตึงกันมากพอสมควรนะครับ จนกระทั่งนาทีที่ แปดสิบเอ็ด อารอนเคนเนดีซัดประตูชัยพาลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพไปได้ โดยในปีนั้น สี่ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด อินเตอร์มิลาน และบาเยิร์นมิวนิกแต่ในปีนี้ สี่ ทีมสุดท้ายมีมาเมื่ออย่างบียาร์เรอัล ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเรอัลมาดริด จนสุดท้ายเป็นโชคชะตานะครับ บวกด้วยความพร้อมของทั้งคู่ที่ทำให้เขาได้ย้อนกลับมาเจอกันอีกครั้งในคืนวันเสาร์นี้ แน่นอนแหละครับว่าลิเวอร์พูลกำความแค้นไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด หากหงแดงจะหาช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้เป็นเหมือนการล้างแค้นได้อย่างสาสมใจแล้วก็มันต้องเป็นปีนี้เท่านั้นแหละครับ เพราะมันเป็นสนามที่เป็นครั้งสุดท้ายของเขาที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้จะเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแพลงส์ประเทศฝรั่งเศส ทุกอย่างเหมือนเซตไว้ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนการย้อนกลับไปในสนามที่ลิเวอร์พูลเคยคว้าชัยเหนือเรอัลมาดริดได้อีกครั้ง สนามนั้นคงเป็นความทรงจำที่ดีต่อลิเวอร์พูลนะครับ และมันอาจจะเป็นเหมือนแรงจูงใจที่ดี เป็นเรื่องดีๆ ต่อนักเตะทุกๆคน และด้วยความพร้อมของลิเวอร์พูลกับเจเกนคล็อปกลับมาในรูปแบบทีมที่ไม่เหมือนเดิม ทั้งตัวนักเตะและวิธีการเล่น และความสมดุล เคขากลายเป็นหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป เขาไม่ใช่ทีมรองบอลเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เจเกนคล็อปเคยพูดถึงเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับ เมื่อตอนที่เขารู้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องเจอเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศ เรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งอย่างมากนะครับ และด้วยประสบการณ์ที่พวกเขามี ส่วนตัวเราเองก็มีประสบการณ์มากขึ้นเช่นกันครับ แต่ชัดเจนว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ นักเตะหลายคนยังคงอยู่กับพวกเขา แต่สำหรับเรา เรามีการเซ็นสัญญานักเตะดีๆ เข้ามามากมาย มันจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม กว่าจะถึงวันนั้นนะครับ พวกเราคงเครียดกันอย่างชัดเจนเลยฮะ แต่พอมันผ่านมาสักระยะหนึ่ง ผมกลับมีความสุขที่จะไปที่นั่น และผมจะทุ่มเทเต็มที่ในวันนั้นครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมคงไปฟันธงไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะเรอัลมาดริดไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดแบบนั้นเพราะลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงพร้อมที่สุดตั้งแต่คล็อปเข้ามาทำ และอีกอย่างเนี่ยนะครับ ผมยังเชื่อในทฤษฎีด็อกเตอร์สเตรนจ์เพราะว่าเขาหาวิธีได้ทั้งหมด หนึ่งล้านสี่หกร้อยห้า วิธี ถึงแม้มันจะมีเพียงวิธีเดียว แต่ว่าเขาก็ทำได้ครับ แล้วทำไมความเชื่อที่ลิเวอร์พูลจะกลับไปชนะเรอัลมาดริดอีกครั้งในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี จะเป็นไปไม่ได้ แอบลองฟังให้คิดกันดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ